แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยังต้องกลัว ฉันได้แต่เจียมตัว
แม่ปี ฉันกำลังจะมาเปลี่ยนเวรกับเธออยู่พอดีเลย เป็นไงเหนื่อยไหม
นิดหน่อยค่ะ แต่แค่นี้ปีทนได้ ปีไม่สบายใจเรื่องคุณมนเลยค่ะ ถ้าคุณมนเธอรู้เข้าว่า ปีโกหกคุณหญิงท่าน เธอต้องโกรธมากแน่ๆ
โธ่ก็มันยังไม่กลับมาสักหน่อยมันจะรู้ได้ยังไงล่ะ นี่อย่ากังวลไปเลยนะแม่ปี ที่เราทำไปเพราะเราต้องการช่วยคุณหญิง มันจะได้บุญนะไม่ได้เป็นบาป
สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับคุณป้า
ค่ะเชิญข้างในเลยค่ะ คุณหมอ คุณหมอคะ คุณหมอมาพบคุณหญิงเหรอคะ
ผมแค่ขับรถมาส่งคนนะครับ นี่คงยังไม่รู้จักสิท่า
ใครคะ
ผมมนไทยมหัทธาดาครับ ลูกชายของคุณหญิงทับทิม
อ๋ออ๋ออ๋อคุณมนไทยคุณมนไทยโอ้ยคุณมนไทย
ป้าเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อน
โอ้ย เกือบล้มเลยค่ะ
อย่าเพิ่งเอะอะไปนะครับ
ค่ะค่ะ
ผมยังอยากให้คุณแม่รู้ว่าผมกลับมาแล้ว
เอ้า
เดี๋ยวคุณแม่จะตกใจเอานะครับ
เอ้า
<laughs> งั้นเดี๋ยว ป้าชื่ออะไรนะครับ
พี่สะอาดค่ะ
โอเคถ้างั้นพี่สะอาดช่วยไปตาม คุณวิยดา มาพบผมหน่อยได้ไหมครับ บอกเธอนะครับว่า ผมจะรออยู่ที่สวน
เจ้าค่ะ
สะอาดว่ายังไงจ๊ะ
ค่ะ มีแขกมารอพบคุณวิยดาค่ะ
แขก มาพบคุณวิยดา
เอ้า ก็คุณนั่นแหละ ตอนนี้รออยู่ที่ในสวนนะคะ
เขาบอกหรือเปล่าคะว่าเขาเป็นใคร
เขาเป็นผู้ชายหล่อมาดแมน smart เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศค่ะ ก็คนที่คุณวิคิดถึงอยู่ทุกลมหายใจไงคะ
คุณมน
โอ้โห นี่ อ้าว หรือว่าจะอาย
คุณมนกลับมาแล้ว คุณมนคงรู้ความจริงหมดแล้ว ถ้าลงไปต้องตายแน่ๆเลย โอ้ยปีเอ้ยปี ทำยังไงดีล่ะ จะแอบอยู่ในห้องต่อไปก็คงไม่รอด สู้ลงไปเผชิญหน้ากับความจริงยังจะดีสักกว่า เราทำทุกอย่างด้วยความบริสุทธิ์ใจ จะกลัวทำไม อะไรจะเกิดก็ต้องเกิด เอ๊ะ ก็ไม่เห็นมีใครนี่
วิ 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 ผมคิดถึงคุณจังเลยอ่ะ วิล่ะ คิดถึงผมบ้างไหม ฮะ
คุณมน
หืมว่าไง
ดิฉันไม่ใช่คุณวียดาค่ะ
ขอโทษนะครับ ผมเป็นคนไปตามวิยดาลงมา เขาคงเข้าใจผิด
ไม่ได้ค่ะ เด็กไม่ได้ตามผิดคนหรอกค่ะ ดิฉันมาพยาบาลคุณหญิงท่าน ในนามคุณวิยดา
แล้ววิไปไหน ทำไมคุณถึงมาแอบสมอ้างเป็นวิ
คุณวีเธอไม่ว่าง ลงมาไม่ได้ค่ะ
โกหก ผมไม่เชื่อ อย่างวิเหรอจะไม่ว่างมาเจอคุณแม่ผม คุณต่างหากเป็นใคร ถึงได้มาใส่ร้ายวิอย่างไร้ยางอายแบบนี้ฮะ
คุณมน จำปีไม่ได้หรอคะ
ปี นี่เด็กปี ที่เคยอยากกินยอดอโศก คนนั้นน่ะเหรอ
ค่ะ เด็กปีคนเดิม ที่คุณมนเคยเมตตา
นี่ฉันไม่นึกเลยนะ ว่าเด็กซื่อๆคนนั้น จะกลายเป็นคนโกหก หลอกลวงได้ขนาดนี้ เวลาเนี่ย มันเปลี่ยนคนได้จริงๆ
ป่านนี้คุณมนไทยกับคุณวิรื้อฟื้นความหลังกันไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้นะ เรานี่เขินแทนเขาอยู่ ได้
โอ๊ยไม่ตายแล้ว แต่แถนหกบ้าหรือเปล่าเนี่ย
โอ๊ย
นี่หล่อนเดินภาษาอะไรยะไม่ดูตาม้าตาเรือเลยไม่อาจฮะ
ประทานโทษค่ะคุณเจียนค่ะ พอดีอีฉันกำลังเขินอยู่อะค่ะ
เขินอะไรนักหนาหล่อน
เขินแทนคุณวิกับคุณมนนะคะ
นี่ว่าไงนะ
คุณมนค่ะ คุณมนเธอกลับมาก็ให้หาคุณวิ ไปพบที่สวนนะคะ คนเรานะคะรักกันไม่เห็นหน้าค่าตากันตั้งนาน ป่านนี้มันจูจีดูดี
ตายแล้วนี่ตะมนกลับมาแล้วเหรอเนี่ย
ค่ะ
ตายตาย
ยังไม่ตายค่ะคุณเจียนขาคุณเจียน
เดี๋ยวตายแล้วตายแล้ว ฉันนี่แหละจะตาย
ยังไม่ตาย
เดี๋ยว
พยศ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 
โอ๊ยตายแล้ว นี่หล่อน
ไม่ไป
มากอดฉันไว้ทำไม
ปล่อยเขาเถอะค่ะคนเรานะคะให้ปล่อยเขาอยู่ด้วยกันเถอะจะไปเป็นกขอขอทำไมคะ
บ้าจริงเดี๋ยวเด็ดบ่อยเดี๋ยวนี้นะนางอาจ
ไม่บ้าค่ะไม่บ้าเขาแค่จูจีดูหลีกันเท่านั้น
จูจีดูดีเดี๋ยวฉันก็จะเหวี่ยงให้ไปเดี๋ยวนี้นะ
ไอ้
เดี๋ยวก็
คุณเจียนคุณเจียนกลับมาก่อนค่ะคุณเจียน
ปีสาบานได้ ปีทำทุกอย่างด้วยความหวังดี
ไอ้ที่มันใส่ร้ายวิ มาแอบอ้างเป็นตัววินี่แหละหวังดี คงจะเห็นว่าคุณแม่ฉันสติไม่ค่อยดีใช่ไหม ถึงได้ถือโอกาสมาหลอกลวงท่านแบบนี้ สารภาพมาดีกว่าทำแบบนี้เพื่ออะไรกันแน่ บอกมา
ปีไม่ได้ทำไปเพื่ออะไรทั้งนั้น ปีทำไปเพื่อพยาบาลคุณหญิง ให้คุณหญิงหายดี ถ้าลูกชายของเธอ
นี่ปากดีเหลือเกินนะ ฉันนึกออกแล้วล่ะ ว่าเธอต้องการอะไร สมัยเด็ก เธอใฝ่ฝันจะเป็นวิยดามาตลอด ตอนนี้สบโอกาสแล้วนี่ ถึงได้ปลอมตัวเป็นวิยดามาหลอกคนในบ้านฉันใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ ดิฉันไม่เคยคิดอาจเอื้อมขนาดนั้น
งั้นลองบอกมาสิว่าทำแบบนี้เพื่ออะไร แอบอ้างเป็นวิยดาเพื่ออะไรฮะบอกมาบอกให้บอกมาไงเล่า
คุณมอน
พูด พูด
คุณมอน ปล่อยนะคะ ปีเจ็บ
เจ็บเหรอ เจ็บมากงั้นเหรอ แต่ฉันสิเจ็บมากกว่า ฉันควรต้องเห็นวิดาอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่เธอเข้าใจไหมไม่ใช่เธอ เข้าใจไหมเฮ้ย
ตะมน ทำอะไรอ่ะ จะทำอะไร
ป้าเจียน
นี่ตะมน อย่าไปว่าปิยฉัตรเลย ถ้าคิดจะโกรธจะโทษใครก็โทษป้านี่แหละป้าผิดเอง
นี่ป้าเจียนรู้เรื่องนี้ด้วยกันเหรอครับ
ก็ใช่นะสิ แต่ก่อนที่จะพูดเรื่องอื่นน่ะกลับมาบ้านทั้งทีขึ้นไปกราบคุณแม่บังเกิดเกล้าซะก่อนไม่ดีกว่าเหรอ
ได้ครับ แต่เธออย่าเพิ่งไปไหนกันแล้วกัน เรายังคุยกันไม่จบนะ
มีชีวิต เกิดมาก็เหมือนเงา ที่เฝ้ารอเพียงแสงที่ขอบฟ้า